หลังจากที่วิสกี้ญี่ปุ่นมีชื่อเสียงไปทั่วโลกและมักจะมีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการรายงานว่าสมาคมผู้ผลิตสุราและเหล้าของญี่ปุ่นจะออกกฎเกณฑ์ใหม่ให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นในการผลักดันอุตสาหกรรมเพื่อยับยั้งผู้แอบอ้างที่ผลิตวิสกี้ในรูปแบบของญี่ปุ่นในต่างประเทศ หลังจากมีการรายงานว่ามีสินค้าวิสกี้รูปแบบอื่นถูกวางตลาดในชื่อวิสกี้ญี่ปุ่นส่งผลให้สร้างความกังวลและความสับสนมากขึ้นในหมู่ผู้ผลิตและลูกค้า ตามการรายงานระบุว่ากฎเกณฑ์ใหม่ที่ออกมาใช้ได้ระบุว่าหากต้องการเรียกผลิตภัณฑ์ของตนว่าวิสกี้ญี่ปุ่นผู้ผลิตต้องใช้น้ำที่มาจากญี่ปุ่นและถังวิสกี้จะต้องถูกเก็บไว้ในญี่ปุ่นเป็นเวลาอย่างน้อย3ปีเพื่อช่วยปรับปรุงชื่อเสียงของวิสกี้ญี่ปุ่นให้ดียิ่งขึ้นเพราะจะทำให้ลูกค้าต่างประเทศสามารถแยกความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามการส่งออกวิสกี้ญี่ปุ่นต่อปีมีมูลค่า 56 พันล้านเยนหรือประมาณ 370 ล้านดอลลาร์ในปี 2565 ซึ่งมากกว่าทศวรรษก่อนหน้าถึง 14 เท่าอีกด้วย